สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ มีเซียนมือดีนะครับผมไม่รู้ว่ายังไงนะครับอุตส่าห์ซุ่มแล้วก็ยังเจออยู่นะครับผมเอาเข้ามาในร่มก่อนก็ได้
ครับผม
<laughs> เอาร้อนนะครับผมอ่ะมาจากที่ไหนยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะครับมาเอานกแล้วครับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ชื่อจากจากจากอ่าจากไหนนี่จาก
จากเมืองพลครับ
จากเมืองพลชื่ออะไรเนาะ
ครับผม ชื่อเกรียงไกรครับ
โอ้เกียงเกียงไกรนะครับ
ครับผม
อ่าเคยเอานกกับผมไปอยู่ใช่ไหม
เอาไปครับไปสองตัว
ประมาณกี่ตัว
สองตัวครับ
สองตัวแล้ว
ครับ
ตัวไหนนะจำได้ไหม
จำได้ครับตัวของพ่อพั่ว
ตัว อ๋อพ่อพัวตัวหนึ่งแล้วก็
ครับ ของพ่อเมาครับ
ของพ่อเมาอีกตัวหนึ่งเป็นยังไง
ครับผมที่ที่เป็นห่วง ตัวของพ่อเมาได้สองตัวแล้วครับ
อู้ได้สองตัวแล้ว
ครับผม
ของพ่อพัวตัวที่โดนแมวนั่นใช่ไหมไอ้ที่ปีกตกๆกันเนาะคือมันไม่ขึ้นไม่เกินเลย
ใช่ใช่ครับ ครับผม
นะครับก็คือแบบอยู่อย่างนั้น
ครับ
ขันไปอย่างนั้นเรื่อยๆ
ครับขันแล้วก็นอนเฉยเลยครับ
<laughs>
ไม่ขึ้นอะไรเลย
สงสัย เลี้ยงให้กินดีอยู่ดีมั้งนะครับก็เอายังไงนี่รู้ได้ยังไงว่าเอามานี่
ครับ <laughs> ดูอาจารย์ ขอเห็นอาจารย์ไปถ่ายกับพ่อขอดครับ
อ่า ไม่ได้ลงบอกนะว่าจะเอามานี่
ก็เห็น ครับ ครับผมเห็นอาจารย์ ว่าผมมีแผนตัวนี้ครับ ผมก็เลยอ่านอ่านที่อาจารย์ลงตัวหนังสือครับ
<laughs> เออ อ๋อพิมพ์ไว้ข้างล่างคลิป
ครับผม
อ่า ก็เลยรู้ว่าต้องเอาตัวนี้มาแน่นอนนะครับผมโอ้นะครับถือว่า
ผม ครับ ใช่ใช่ครับ
อ่าสังเกตดีเหลือเกินนะครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว อ่าพ่อขอดไม่ให้โกงครับตัวนี้โอ้นะครับนะหวงโกงเหลือเกินได้เอาโกงมาด้วยไหมเซียน
ครับ กงมาครับ
ครับก็อ่าจะให้เซียนนั้น นะครับไล่ นะครับเข้ากรงเลยนะครับนกดูเหมือนจะถ่ายขนเนาะเซียนเนาะ
ครับผม
ครับขนมันร่วงร่วงร่วงนะครับ นกนะ ออกไปไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะครับนี่ เพราะว่านกมันถ่ายช่วงนี้ นะครับ ลองดูมันอาหารมันจะมี มีคล้ายๆข้าวสารด้วย
ครับผม
อ่าที่แกให้ นะครับมีข้าวสาร นะ ครับ
เอาง่าย ฝากให้
เอา เอาผ้าคลุมสักหน่อยไหมเซียนผ้าผ้าคลุม อ่าผ้าคลุมมาฝั่งนี้ ครับเออ อ่า อ่า ไล่ไล่ทางนั้นนะครับ อืม นิดนึงครับนก ไปแล้วครับอืม โอ้ ครับได้อยู่กรงใหม่แล้วนะครับ
ตรง
อ่า อาหารมันก็จะมี มีข้าวสาร
ครับ
นะที่แกใส่ให้
ใส่ใส่หัวอาหารครับ
นะครับมีข้าวสารแล้วก็เม็ดมิลเลตทั่วไป นะครับพอดีผมไม่ได้ให้ข้าวสารผมเอา อ่าเม็ดมิลเลตทับเลยนะครับนี่นี่นี่ทับตรงนี้เลยน่าจะเป็นข้าวสารนั่นแหละนะครับที่แกให้นะครับหรือข้าวปลายไม่แน่ใจลองลองดูอีกครั้งหนึ่งเคลียร์ดูแล้วกันเซียน
ครับ ครับ ไม่เป็นข้าว ไม่เป็นข้าวสารนะครับ
เนาะ
ครับผมข้าวสาร
ข้าวสารเนาะ ครับนั่นแหละนะสูตรผมไม่ค่อยให้นะข้าวสาร นะครับ อ่า ไปแล้วครับผมสำหรับ เจ้าตัวนี้นะครับทางนกนะ ขอกล่าวว่าจะไว้เล่นนะครับพี่น้องครับนะ เซียนก็เลยมา จับไตได้นะครับผมนะ ก็อ่างหนึ่งคำนะครับตัวนี้นะ อ่ะโอเคครับโอ้นี่คอนทำเองเลยใช่ไหมเซียนนี่
ครับทำ เมื่อเช้านะครับ
ทำเมื่อเช้าเลย
ครับผม
โอ้เตรียมมาใส่ตัวนี้โดยเฉพาะ
นี่ ครับผม
ครับโอ้นะ เอาโอเคครับก็ยังไงเดี๋ยวเอาน้ำใส่ให้เนาะ
ครับ
เอาน้ำใส่ให้ไปตามทางนะเผื่อมันหิวมันร้อน นะครับอะไรยังไง นะครับอ่ะก็เดินทาง ไปอยู่บ้านไผ่นะครับทีนี้นะครับ
ครับผม
อ่ะมีนกต่อกี่ตัวนี่เซียน
มีไม่มีครับมีแต่นกเผือกของพ่อเหมาครับที่ได้สองตั้ว
โอ มันได้สองตัวแล้วเนาะตัวนั้นเนาะ
ครับผมครับ
ครับโอ้ตัวนั้นนะที่ของอ่า ของบกพั่วนะถ้าไม่โดนแมวนี่
ครับ
จะดีเลยนะนกตัวนั้นเสียงมันดีตัวนั้นนะนะครับแต่ว่ามันโดนแมวปีกตก
ครับผม ใช่ครับ
นะครับนกตัวนั้นนะเนาะ
ระวังอย่าง
ครับ
ครับกรงตกนะครับกรงตกเนี่ยโอ้ยไม่ได้เลยครับ
อ่าครับเหมือนกันครับเหมือนกันนกกว่าจะได้พักได้
กรง
อะไรก็
ครับ
ก็จะตั้งตัวได้นะครับก็ระมัดระวังนะครับผม
ใช่
นะนกตัวนี้ก็ได้ยังไม่เยอะครับยังไม่เข้าขั้นเป็นนกต่อนะครับก็ต้องเอาไปไล่ ต่อไปอีกนะครับก็ ลองดูนะครับลองเอาไปดูนะครับเนาะเอาละวันนี้ก็ถือว่านะครับเซียนมาเยี่ยมค่ายนะครับมาเยี่ยมค่ายมาเล่นด้วยกันนะครับผม ยังไงก็ขอให้มันหมานแล้วกันนะครับผม
ครับผม
อ่าก็เอาไว้ประมาณนี้ครับผมอ่าเช่นเคยนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนนะครับผมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับตอนนี้เซียนก็ ดูนกนะครับผม เอาเจ้าริวนะครับเจ้าริว นะครับให้ดูกับนกตาใสนะครับที่ผมเอาคืนมานะครับ นะครับ นกตะไสจะเป็นนกหนุนนะครับ ผม เนี่ยครับนกตะไสนะครับที่ผมเอาไปให้แกแล้วแกเอาคืนมาให้ผม อันนี้เจ้าหลิวครับแน่นอนอยู่แล้ว เดินทางครับเตรียมเดินทางพรุ่งนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับเป็นนกหนุนนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่า อืมเป็นหนุนหนึ่งอยู่แล้วครับนกตัวนี้ อ๋ออ่า ก็ ประมาณนี้นะครับผมนะยังไงก็ ขอให้นะครับเดินทาง นะครับปลอดภัยนะครับผม ยังไงก็เอาไปพักก่อนเนาะไปพักก่อนเผื่อดูก่อนดูอาการว่า มัน ถ่ายขนนะครับอีกหรือเปล่านะครับแต่เปลี่ยนกรงหนึ่งก็ไม่แน่ใจละทีนี้นะครับต้องรอพักไปก่อนเนาะเราให้คึกให้อะไรก็อาหารก็อย่าให้ขาดเหมือนเดิมอะเนาะอาหารก็คืออ่า ที่พูดไปก็จะมีข้าวสารนะที่แกให้ให้ให้เขากินประจำก่อน นะครับให้ข้าวสารให้อะไรก่อน นะครับข้าวสารเม็ดมิลเลตเนาะค่อยๆค่อยๆถ้าไม่อยากให้ก็เปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยนค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆแล้วมันก็จะอ่า คุ้นชินไปเองนะครับผม ครับผมก็ เรียบร้อยนะครับผมโอเคครับเซียนครับผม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 อ่าโอเคครับไปแล้วครับผมนะ เซียนจาก บ้านไผ่นะครับก็เดินทาง ปลอดภัยนะครับผมเนาะ ก็นี่แหละครับผมเห็นแล้วมา ตามดู <laughs> อ่า อ่า โอเคครับ นกเข้าท้ายรถ นะ ดีเนาะเซียนเนาะนกอ่าบางถ้าเป็นผมนี่อ่าเมียเนี่ยนั่งตรงนั้นนั่นน่ะ <laughs> นกนั่งข้างหน้านะครับเออ <laughs> ไอ้แซวเล่นนะมาด้วยแล้วเปล่าล่ะโอ้ยมาแล้ว <laughs> โอ้พูดเล่นนะครับ
ไปแล้วครับ
โอเคครับผมครับผมเดินทางปลอดภัยครับอ่าโอเค ครับ อ่าออกทางนี้เลยนะครับอ่าครับ